กลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยไอ้ห่ากูหลอน เช็คสถานะลูกเพศ
คนโสด รู้สึกเหงายังไงชอบกล
มีแฟนแล้ว
มึงกลับเป็นคนโสดเถอะไอ้ห่า
เมียกูไม่อยากให้ตัวร้ายมึงตายว่ะมึงล่ะ
ส่วนกู เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวช่องกูเปลี่ยน คนมีแฟนกำลังหวานกัน และส่วนกู มึงไปหวานกันที่อื่น ไกลๆส้นตีนกูไหม กู
ต่อไปนี้กูจะนอนหัวค่ำสาบานได้เลยต่อพระเจ้าจีซัส
ผีในห้องกู
มึงมันอีตอแหลมึงนอนดึกซ้ำๆ4 ทุ่ม 5 ทุ่มแม้กระทั่งเที่ยงคืน
ป่ามา3 วันแล้ว โอ้ไม่น่าเชื่อเลย ผมเจอปลากระป๋องอยู่กลางป่าด้วย ช่างโชคดีจริงๆ ปลากระป๋องที่มึงว่านั้นพอมึงเปิดออกมาทีนี้ตู้มกลายเป็นโกโก้คัน ลูกค้าซื้อยาหน่อยครับ เภสัชยาอะไรเหรอคะเป็นไรมากยาน่ารักกว่านี้ได้ไหม เธอ ตลกเหรอ
ไอ้สัส
แฟนโกรธเขาเหรอ เราไม่ได้โกรธแฟนไหนยิ้มดูหน่อย ยิ้มแบบมึงน่าจะสูบยามาเยอะ ขอด้วย วันทอง โอ้โห วันทองฉบับ2
พี่น้องทั่วไปดูน่ารักน่าชัง
พี่น้องบ้านกู
รู้สึกผู้หญิงเมื่อมีคนบอกว่าคุณหน้าตาเหมือนพ่อผมมากเลย หน้าตาเหมือนคนสักคนหนึ่งว่ะ เมื่อมีคนบอกว่ามาเว้นกับพี่เปล่า รู้สึกเกรงใจยังไงอย่างนั้นไม่รู้อะรีโมทกดไม่ติด ก็ถ่ายเยอะเกิน เย้กูได้เกรด4อ้าวกูดูผิดช่องนี่หว่า ชิบหายได้แม่น่าจะด่า วันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมแค่ทำเล่นๆเพราะว่าผมไม่มีอะไรทำ แต่ถ้าอยากให้ผมทำอีกแล้วก็คอมเมนต์มานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบาย แค่นี้ละ